สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจำเพื่อนมารับ badge นะคะใน EVENT The Hunt First Edition เพื่อรับของฟรีกันใน map นี้เลยค่ะ Mega Hide and Seek นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้เลย โดย badge ที่เราจะต้องมารับนะคะเป็น badge รูปร่างหน้าตาแบบนี้กันเลยค่ะ ไปดูใน map กันเลยจ้า ตอนนี้นะคะพอเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เลยค่ะทุกคนเขาบอกให้เรานะคะเอาชนะเนี่ยจะเป็นแบบว่าฝั่งคนหาหรือว่าฝั่งคนซ่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าในเกมนี้นะคะจะเป็นเกมซ่อนหานั่นเองนะ เกมนี้นะคะเราจะต้องชนะ 2 รอบนะคะจึงจะสามารถปลดล็อกแบชได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เขากำลังสุ่มนะจ๊ะว่าใครจะได้เป็นคนหาอันนี้เลยนะคะทุกคน Seeker นะคะคนนี้เลยคุณผู้ชายเขาจะเป็นคนหาเรานะคะเพื่อนๆเรานะคะอยู่ในฝ่ายซ่อนแอบนั่นเองนะเพื่อนๆมาเดี๋ยวพี่โพนี่ขอไปซ่อนก่อนนะโอ้โหไม่เคยเล่นเลยอะแบบนี้มีใครเนี่ยเคยเข้ามาเล่นแบบนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ยไหนดูซิเพื่อนๆเนี่ยเขาไปแอบตรงไหนกันนะด้านหน้าเขาไม่บอกว่าเป็นปุ่มสีเหลืองด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่ตามเพื่อนไปดีกว่าไหนดูซิ เฮ้ยมันสามารถกระโดดได้ด้วยเหรอทุกคนดูสิเอ้ยโดดตรงนี้ดีกว่าอะชืบนะคะเฮ้ยสูงจังเลยอะโหอะไรมันจะขนาดนี้คะเนี่ยโหยเฮ้ยสุดยอดนะคะตรงนี้เฮ้ยเจ๋งเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนโดนนะคะเราก็โดนด้วยนะจ๊ะนี่เดี๋ยวเรามาแอบกันดีกว่านะแอบตรงไหนดีเฮ้ยในนี้เขามีเหรียญให้เราเก็บด้วยเหรอเพื่อนเอ้ยเราเอาด้วยนะนี่เราแอบตรงไหนดีอะทุกคนตรงนี้ดีไหมเพื่อนเราจะแอบตรงนี้ดีไหมนี่แอบกัน2คนกับเพื่อนนะคะอยู่ตรงนี้เลยมาค่ะทุกคนด้านบนนะคะเขามีเวลาเนี่ยนับถอยหลังด้วยนะว่าให้เวลาเราซ่อนเนี่ยอีกกี่วินาทีนะคะตอนนี้ได้เวลาที่คนหานะคะเขากำลังจะหาแล้วด้านบนนะคะเขาจะมีเวลานับถอยหลังบอกเราเลยว่าอีกกี่วินาทีนะคะว่าเราจะชนะหรือเปล่าโอ้โหเพื่อนจ๋าแต่งเป็นผีนะคะแล้วมันหลอกกันต่อหน้าแบบนี้เลยเหรอตรงนี้นะคะเพื่อนๆคือแบบด้านซ้ายมือด้านล่างเนี่ยเขามีบอกนะคะว่าอีกฝีเท้ากี่ก้าวนะจ๊ะคนหาเนี่ยเขาจะเดินมาหาถึงเรานั่นเองนะคะทุกคนเรานะคะจะต้องเป็นฝ่ายชนะให้ได้นะไม่ว่าเรานะคะจะเป็นคนหาหรือว่าเป็นคนที่จะต้องมาซ่อนนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถชนะได้นะจ๊ะสมมติว่าเราเป็นคนซ่อนใช่ไหมแล้วเราเนี่ยไม่ถูกจับได้นะจ๊ะถือว่าเราชนะนะเราก็ทำให้ได้ทั้งหมด2รอบนะจ๊ะจึงจะสามารถรับแบตไปได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆคือแบบไม่ยากเลยมาสนุกกันดีกว่านะคะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะพี่โพนี่ว่านะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแอบอยู่ตรงนี้เฉยๆอะมันก็ดูธรรมดาไปป่ะทุกคนดูดิเพื่อนจ๋าผีน้อยหูยน่ากลัวจังเลยดูดิดูหัวกะโหลกดิมีแบบเลือดนะคะเป็นหยดเลือดด้วยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะเธอไหนดูซิเราสามารถกระโดดขึ้นไปได้หรือเปล่าชึบชึบชึบนะคะคือลงมาได้นะคะแต่กระโดดไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไม่กล้ากระโดดนะคะเดี๋ยวคนหาเขาเห็นเรามาเดี๋ยวเรานะคะก็เก็บเนื้อเก็บตัวเนี่ยอยู่ตรงนี้กันก่อนดีกว่านะจ๊ะกับเพื่อนเลยเฮ้ยตรงนั้นไม่มีคนด้วยหรอเฮ้ยขอไปด้วยสิขอไปด้วยสิฉันขอไปด้วยหวัดดีจ้าเบคอนหัวเหลืองเฮ้ยคนนี้นะคะเขาก็มาซ่อนตรงนี้นะคะเพื่อนๆไหนดูซิคนที่เป็นผีเขาหายไปไหนแล้วอะทุกคนพี่นี่หาไม่เจอแล้วนะเขาไปซ่อนตรงไหนอะชึบชึบชึบนะคะหูยหายไปเลยทุกคนมาพี่โพนี่แอบตรงนี้ดีกว่านี้เป็นหัวมุมเลยนะคะ คนหาเนี่ยกว่าจะมาเจอเรานะคะ ก็คงอีกนานกันเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนคะเฮ้ยพี่โพนี่สังเกตเห็นด้านซ้ายล่างคือฝีก้าวของเขาเนี่ยตะกี้เนี่ยมัน10กว่าเลยค่ะเพื่อนๆคือแบบเดินมาใกล้มากเลยคือเดินมาจากตรงไหนคะเนี่ยเราจะโดนจับได้ไหมแต่ว่าฝีก้าวนะคะก็ไปไกลแล้วเฮ้ยโล่งอกนะคะเหลือเวลาอีกตั้งประมาณ2นาทีกว่านะจ๊ะทุกคนไหนดูซิถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกระโดดขึ้นไปข้างบนจะเป็นอะไรไหมนะไหนดูซิคือแบบว่าอยู่เฉยๆเนี่ยไม่เป็นนะคะทุกคนคือแบบต้องการความตื่นเต้นเร้าใจอะไรแบบนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาหาดีกว่านี่มันมีจุดกระโดดตรงนี้นี่หว่านี่ไงสีเหลืองอะชืบนะคะเฮ้ยมีใครเห็นเราหรือเปล่านะเฮ้ยคนหาอยู่ไหนฉันอยู่นี่ไหนดูดิพี่วันนี้ขอดูคนหาอยู่ไหนอะทุกคนเฮ้ยนู่นไงนู่นไงเขามีสัญลักษณ์นะเขียนอยู่บนหัวเลยว่า Seeker ค่ะก็เป็นคนหานั่นเองคือมันจะมีออร่านะคะเพื่อนนั่นไงนั่นไงเพื่อนเห็นปะเอ้ยเขาเดินไปตรงนั้นแล้วนะคะโหอย่างไกลเลยดูฝีก้าวของเขาดิ120กว่าก้าวนะคะกว่าจะเดินมาถึงเราหมดเวลากันก่อนแล้วมั้งเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะทำการกระโดดดึกดื่ยนะคะเฮ้ยเรากระโดดเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่มนนี่จะลงไปข้างล่างนะคะไม่ได้นะไม่ได้เราจะต้องเข้าไปในนี้เอาทำไมเราเข้าไปไม่ได้ล่ะเนี่ยไม่นะเพื่อนๆทำไมพี่พนี่ออกมาแบบนี้ได้ไงเนี่ยขอกระโดดเข้าไปอีกรอบซิเดี๋ยวเขามานะคะเฮ้ยชืบนะคะเฮ้ยตรงนี้เลยจ้า ไหนดูซิดูซิมีใครหรือเปล่าคือแบบคนอื่นเขาก็แอบเนียนๆนะคะแต่ว่าพี่โพนี่เนี่ยคือแบบยืนตรงนี้เลยอะดึงดึงดึงนะคะหายไปไหนแล้วอะเฮ้ย Seeker หายไปไหนเฮ้ยดูดิมีเจ้าตัวน้องนูบนะคะวิ่งกระโดดไปตรงนู้นเลยแล้วก็คนหานะคะเขาก็วิ่งตามค่ะทุกคน สุดยอดเลยมั้ยล่ะเฮ้ยดูตรงประตูทุกคนมันมี2คนแอบอยู่บนประตูตรงนั้นนะคะตรงขอบเลยก็คือคนกำลังยืนมองนะคะว่าเจ้านูบนะคะทำอะไรกับคนหาอยู่นะจ๊ะทุกคนดูดิ คือแบบเขากำลังไล่ล่าตามกันอยู่นะจ๊ะอยู่2คนเลยนะตอนนี้เหลือเวลาอีก40กว่าวินาทีอ่ะ30กว่าวิแล้วนะจ๊ะนี่เราก็แบบเฮ้ยฉันอยู่นี่นายมาจับฉันสิไม่ต้องจับนูบหรอกนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเดินมาจริงๆ <laughs> ทุกคนทุกคนอีก28วิไม่ <laughs> no ไม่นะไม่นะไม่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  Oh my god อีก10กว่าวิเองทุกคน ทุกคน Oh my god แทนที่จะผ่านดีๆไม่ชอบนะคะชอบอะไรแบบนี้มาเอาเลยดีกว่าคราวหน้าเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะเพื่อนอย่าทำตามพี่โพนี่นะนี่เป็นบทเรียนนะคะของความท้าทายใครที่ท้าทายเนี่ยจะโดนแบบนี้นะจ๊ะก็คือตายนะคะแล้วก็เสียเวลาเล่นอีกนั่นเองนะคะทุกคนโอเคค่ะตอนนี้นะคะคนนี้เลย สาว Headless นะคะก็เป็นคนหานั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะเพื่อนๆจดจำใบหน้าของเขาไว้ดีๆอ๋อมีคนหา2คนด้วยเหรอในรอบนี้เราหรือเปล่าไม่เอาไม่เอาอย่าเป็นเราเลยนะจ๊ะอ้าวเป็นคนนี้นะคะก็คือตะกี้เนี่ยเป็น headless ใช่ไหมอันนี้คือแบบว่าเป็น bodiless เลยนะคะหายไปเลยทั้งแถบนะจ๊ะเดี๋ยวเรานะคะวิ่งไปดีกว่านะจ๊ะแปไม่รอช้านะคะอย่าทำแบบตะกี้นะโถเอ้ยรอดดีๆก็ไม่ชอบนะคะไปท้าทายได้ยังไงเนี่ยแปขึ้นไปข้างบนดีกว่าเพื่อนๆเดินไปตรงไหนดีอ๋อทุกคน เหมือนว่าพื้นที่นี่เนี่ยมันจะลื่นๆนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยทำไงดีอะงั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่านะจ๊ะ โห แผนที่นี่คือใหญ่มากเลยอะทุกคนดูดิ เฮ้ย สุดยอดเลยนะ สุดยอดเลยดูดิ แล้วที่นี่เนี่ยมันดูเป็นกระท่อมแสนอบอุ่นตรงไหนคะเนี่ย คือมันแข็งทั้งกระท่อมแล้วนะคะ มันไม่อบอุ่นแล้วนะแบบนี้ มา เฮ้ย พี่โพนี่ไม่รู้แล้วว่าจะไปแอบตรงไหนนะคะ คือมันลื่นอะไม่รู้จะเดินไปตรงไหนดีอะตอนนี้เหลือเวลานะคะ ให้เราแอบเนี่ยอีกประมาณ 13 วินาทีนะคะ ไปวิ่งกระโดดกระโดดไปเลยฮู้ ไปกันเพื่อนยืนทำอะไรอยู่จ้านายมาเร็วเหลืออีก6วินาทีเท่านั้นนะคะ พี่โพนี่ไม่รู้ว่าจะไปแอบตรงไหนดีอะเฮ้ยทำไงดีนะแปลอุ้ยเดี๋ยวนะคนหาเห็นคนหาไหมคะทุกคนนู่นเขาเดินไปตรงนู้นแล้ว พี่โพนี่ก็ยังเดินตึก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 อยู่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆดูสิอะตึกตึกตึกนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปเรื่อยๆแปลเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะเดินไปซ่อนนะคะ แถวๆนู้นดีกว่าเนอะเพราะว่าเราไม่รู้จะไปซ่อนตรงไหนนะจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันซ่อนในของพวกนี้ได้ด้วยเหรอทุกคน เฮ้ย แต่ว่ามันลื่นนะคะชึบนะคะ เฮ้ย แล้วเราต้องทำยังไงอะเราต้องคุมตัวเองให้มันอยู่ในนี้หรอ ไม่ให้คนอื่นเขาเห็นอย่างนี้หรอ เฮ้ย มันก็ได้นะคะ แต่มันจะไปคุมยังไงไหวล่ะเนี่ย ดูสิมันไหลขนาดนี้อะ โอ้ my god นะคะ เฮ้ย แล้วมันไหลนะคะ คือแบบว่าตามทางเนี่ยมันไม่ได้ fix นะคะ ทุกคนว่ามันจะไหลไปทางไหน เดี๋ยวมันก็ไหลซ้ายทีขวาทีนะคะเพื่อนๆ เฮ้ย ไหนดูสิ ตอนนี้นะคะ ก็เหลือเวลาอีก 255 วินาทีนะคะ โอ้โห กี่นาทีเนี่ย กว่าที่เรานะคะจะผ่านตรงนี้ โห ถ้าเกิดตะกี้นะคะ รอบแรกเนี่ยพี่โพนี่ไม่ซ่านะจ๊ะ ก็น่าจะเริ่มผ่านแล้วนะทุกคน คือมันเล่นแค่2เกมก็จบแล้วนะ ดูดิ ด้วยความซ่านะคะทุกคนก็จะต้องเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ต้องเสียเวลากันไปนะ โอเค พี่โพนี่ก็จะพยายามควบคุมตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนเราจะเห็นนะคะ เฮ้ย เหมือนมันจะนิ่งแล้วปะแบบมันนิ่งแล้วทุกคน เฮ้ย ตรงนู้นนะคะ เป็นคนหา อีกไกลเลยค่ะเพื่อนๆ ดูดิ อีกตั้ง100ฝีก้าวนะคะโอ้ยไกลอะดูดิ เราแอบในนี้ค่ะเนียน เนียนสุดๆ ไม่มีใครจับเราได้หรอกบอกเลยนะจ๊ะ นี่พื้นก็นิ่งแล้ว คือแบบดีจังเลยนะจ๊ะทุกคน มาเดี๋ยวเรานะคะ มาจับตาดูดีกว่าว่า เอ้ย จะเป็นยังไงนะ เฮ้ย 50 60 ฝีก้าวหรอ หรือว่าเขาอยู่ข้างล่างกันเพื่อนไหนดูซิ เฮ้ย หรือว่ายังไงเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะ ดูดิ ทุกคน ถ้าเขาเนี่ยทำจอแบบนี้ใช่ไหม เขาอาจจะมองเห็นพี่โพนี่ก็ได้นะ เฮ้ย แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย พี่โพนี่ก็เพิ่งรู้นะคะว่ามันเห็นได้ด้วย เฮ้ย แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ เป็นปืนใหญ่หรอ เราสามารถเข้าไปได้หรือเปล่า เฮ้ย อย่านะ เธออย่านะ เพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่า Seeker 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 อย่า เฮ้ย โอ้โห ทุกคน สุดยอดไปเลย Seeker นะคะ คนหาเขาก็ได้เข้าไปในปืนใหญ่นะคะ แล้วก็ปุ้งนะคะ ไปยังอีกฝั่งนึงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หายไปไหนก็ไม่รู้นะจ๊ะ แต่ว่าเขาไม่เห็นเรานะคะทุกคน วู้ฮู้ อะไรมันจะดีขนาดนี้คะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เธอกลับมาทำไมก่อน เธอกลับมาทำไม <laughs> โอ้ my god Oh my god ทุกคนเขากลับมาเพราะว่าเขาน่าจะเห็นเรานะคะโอ้โหคนนี้นี่มันร้ายจริงๆเลยนะเนี่ยเหมือนกับเฮ้ยเฮ้ยฉันเห็นอะไรเมื่อกี้นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปืนใหญ่อย่าเพิ่งออกนะ Oh my god นะคะเขากลับมาเพื่อล้างแค้นของเรานะจ๊ะทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าคือก็จะยากก็ยากค่ะจะง่ายก็ง่ายค่ะเพื่อนๆใครชอบแบบนี้ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูพี่โพนี่บอกเลยเล่นแล้วไม่ผ่านนะคะเพราะว่า1เปรี้ยวนะคะ2ก็คือไม่เนียนนะคะทุกคนก็เลยต้องโดนแบบนี้นะจ๊ะเอาละค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะชนะให้ได้ทั้งหมด2เกมนะคะจะเป็นฝ่ายหาหรือว่าฝ่ายซ่อนก็ได้เลยแล้วคลิปหน้านะคะอยากให้พี่โพนี่เนี่ยทำคลิปอะไรนะคะสอนรับแมปอะไรเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันเลยคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ